นี่ไม่ใช่เพนกวิน แต่มันเท่กว่า รู้จัก Razorbill นกทะเลลำตัวดำขาว ปากหนาแบนเหมือนใบมีดโกน ดูไปดูมาเหมือนนกสาย dark ใส่สูทและใส่แว่นอีกซะด้วย มันบินได้ดำน้ำเก่งสุดๆ พุ่งลงทะเลลึกกว่า 100 เมตร เพื่อไล่จับปลา ใช้ปีกบินเป็นครีบ ว่ายน้ำเร็วจี๋แบบนินจาใต้น้ำ แต่ที่โคตรเท่คือมันรักเดียวใจเดียว มีคู่แล้วคืออยู่กันยาว ปีหน้ากลับมาหากันเหมือนเดิม วางไข่บนหน้าผา พอถึงเวลาก็ให้ลูกน้อยกระโดดจากที่สูงลงทะเล แม้บินไม่ได้ แต่พ่อจะว่ายน้ำไปรับ พร้อมสอนให้ใช้ชีวิตจริงกลางทะเล เจ๋งไหมล่ะ แต่ตอนนี้ Razorbill เริ่มหายากขึ้น เพราะน้ำทะเลเปลี่ยน อาหารที่หายากขึ้น แล้วก็มลพิษจากในน้ำ มันไม่พูดหรอกนะ แต่มันกำลังค่อยๆ หายไปช้าๆ ถ้าอยากให้เจ้านกสุดเท่ตัวนี้ยังอยู่ เราก็ต้องช่วยรักษาทะเลเอาไว้เหมือนกันนะ